ญาติโยมทางเยอรมันก็จะได้เดินทางเนาะอาจารย์นิมนต์ครับ
ขออนุโมทนาเมื่อกี้ไอทิเชนยูเนตที่ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
รับกับพระคุณเจ้าได้เลยนะครับรับ นะครับแล้วก็ขออนุโมทนากับทีมเยอรมันทุกท่านนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับ อ๋อครับ รับเสร็จแล้วก็ยืนขออนุญาตยืนถ่ายรูปทีมทีมเยอรมันก่อนนะครับ เพราะว่า
ขอน้อมอนุโมทนาบุญกับชาวไทยในเนเธอร์แลนด์ในวันนี้นะคะ รู้สึกปลื้ม ปลื้มแล้วก็ปลื้ม แล้วเราคงเจอกันวันที่อาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มีนาคมกับวัดใหม่นะคะ น้อมเรียนเชิญทุกท่านเหมารถบัสไปเลยเนาะ เดี๋ยวห่อกล่องข้าวทั้งไปทั้งกลับให้เลยนะคะ แล้วก็ทางเรา ขอสาธุการสามครั้งกับคณะสงฆ์แล้วก็ น้อมอนุโมทนามิสาธุกับคณะ สาธุชนชาวฮอลแลนด์นะคะ แล้วก็ขอบพระคุณนะคะในการต้อนรับที่เป็นมิตรภาพ นะคะ คนไทยในต่างแดนเราจะเก็บความรู้สึกตรงนี้ดีๆไว้ด้วยกันนะคะ งั้นคณะของเรานะคะจากวัดพุทธสามัคคีเยอรมนีนะคะ
เชิญท่านอุปทูตถ่ายรูปครับ
ก็ เราสาธุค่ะ สาธุ สาธุ สาธุปลื้มสุดไหม ปลื้มเจอกันอาทิตย์ สิบเจ็ด นะคะ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยินดีต้อนรับค่ะ
สาธุครับขอบคุณครับ
สาธุคุณแอนนะครับ